สวัสดีครับก่อน สองคนเลยสวัสดีครับสวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีครับ
อ่าพี่แตงกวาอ่ะพี่แตงกวาสวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปไหนนะครับ
จะไปสวน
ไปสวนไปตามล่าหาอะไรนะ
หา
หมาป่าหมาป่าหรือว่าอะไรนะ
เขียด
เขียดเอามาทำอะไรครับ
เอามากิน
ว้าวดึงผ้าปิดจมูกขึ้นหน่อยครับ โอเคใส่ผ้าปิดจมูกเพื่อป้องกันอะไรนะ
ป้องกันโควิด
โอเคเก่งมากเอา let's go ไป ระวังด้วยนะเบาๆเบาๆ ถึงต้นกล้วยไหม มีมีอะไรบ้าง เอารอด้วยสิ นี่ไงครับเจออะไรบ้าง เจออะไรบ้างไหนลองบอกสิ
เจอหมา
หมาอยู่ตรงไหนครับ ตัวใหญ่ไหมเอ่ย
ตัวใหญ่
ตัวขนาดไหนทำมือสิ โอ้โหดูพี่แตงกวาก็ทำมือด้วย ว้าว แบบนี้ต้องไงทำไงต้องตามล่าหามันต่อไหม ไปเลยไหมครับ
ไปเลย
โอเคตามไป เอาตอนนี้เรามาอยู่ตรงไหนครับเนี่ย นี่มาดูดิว้าวมีรังผึ้งอยู่ข้างบนด้วย ว้าว รังผึ้งอยู่ข้างบนด้วยอ่ะ ให้มันอยู่ให้มันอยู่ตรงนั้นแหละเนาะ พี่แตงกวาเจออะไรครับ เจออะไรเอ่ย มีตัวอะไรครับ ว้าวมามามา เดินมาดูต่อสิมันมีอะไรมั่ง
เอาขึ้นกันนะ
อ่าข้างหน้ามีอะไรมั่งครับต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเนี่ย ไปทางไหนเนี่ย อย่าพึ่งสิบอกเรียกพี่แตงกวากลับมาก่อน
กันนะกัน
เพิ่งมาเอง
เครื่องมาเอง
ยังไม่ยังไม่เจอหมาป่าเลยเนี่ย
ยังเลย
หมาป่าของของใครครับใครเลี้ยงไว้
ของ
ของพี่เดียวเหรอ เดี๋ยวกันนะรอก่อนรอก่อนมาทางนี้มาทางนี้ หืม อ้าวน้องกันตรงนี้เมื่อก่อน ตรงนี้เมื่อก่อนน้องกันมาเลี้ยงไก่ไม่ใช่เหรอ ตรงเนี้ย เมื่อก่อนเรามาเลี้ยงไก่ไม่ใช่ไหม ใช่ไหม
เอาขึ้นมากันนะ ขึ้น มา แล้วก็
อย่าเพิ่งเข้าไปงั้นเดินตามทางสิ เดินไปตามทางโอเค โอเคเบรกจอด ไปไม่ได้เพราะตู่กลัวข้างหน้ามันจะมีหมาป่าหรือเปล่ามาทางนี้เร็ว ใช่แล้วมันจะมี Siren Head ไหมครับ
ใคร ใครเลี้ยงเห็ดตัวน้อย
Siren Head ที่นี่จะมีไหม
ไม่มี
ทำไมอ่ะ ว้าว หืมพ่อตู่ว่ามันมันจะมีไหม
หมาป่าผี
ไม่ หมาป่าผีเหรอ มันเป็นยังไง
มัน
มันเป็นยังไงครับ
ผี
น่ากลัวไหม
ไม่กลัว
จริงเปล่าไหนมันทำได้ยังไง
จริง
ว้าย มันทำได้ยังไง ฮะ นี่หรือเปล่า หรือว่าเป็นซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย ว้ายอยู่ไม่ได้แล้วหนีเร็ว โอเค หนีเร็ว วิ่งเป็นวงกลมเลย อ้าว นั่นไงเสียงลมพัดมาอีกแล้ว ไง ใช่ไหม
ลมอยู่ไหนอ่ะ
ลมพัดกิ่งไม้แล้วไง เย้ย วิ่งเร็วอยู่ไม่ได้แล้วพี่แตงกวานำไปก่อนเลย น้องกันตามไปเลยเย้
แล้วก็ แล้วก็ไม่เป็นทอมมี่แล้ว